สวัสดีค่ะนักเรียนจากคลิปที่แล้วนะคะ พูดถึงเรื่องของพลังงานจลน์ มาถึงคลิปนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของพลังงานศักย์ พลังงานศักย์ก็คือพลังงานกลชนิดหนึ่งนะคะ พลังงานศักย์สัญลักษณ์คือ EP นะคะ สัญลักษณ์คือ EP คือพลังงานกลชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในตัววัตถุ อาจจะถูกปลดปล่อยออกมาในรูปแบบของพลังงานอื่นๆนะคะ พลังงานศักย์เนี่ยแบ่งเป็น 2 ประเภทได้แก่พลังงานศักย์โน้มถ่วง และพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะคะสำหรับพลังงานศักย์แรกที่เราจะมารู้จักคือพลังงานศักย์โน้มถ่วง พลังงานศักย์โน้มถ่วงคือพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุ อันเกิดจากแรงโน้มถ่วงและตำแหน่งของวัตถุในทางระดับความสูง หรือพูดง่ายๆ คือเกิดกับวัตถุที่เกิดการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งในแนวดิ่ง สมมุติว่าวางวัตถุไว้อยู่บนพื้น เมื่อออกแรง F ปกตินะคะ ตำแหน่งอ้างอิงคือพื้นเนาะ ปกติวางวัตถุไว้อยู่พื้นนะคะ ออกแรง F นะคะ ดึงวัตถุขึ้น ดึงวัตถุขึ้น แน่นอนวัตถุเกิดการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง จะต้องมีน้ำหนักตกลงก็คือ mg นะคะ ขึ้นไปยังระยะหนึ่งนะคะ ระยะหนึ่ง ซึ่งสูงจากพื้นเป็นระยะ h นะคะ เป็นระยะ h จากปกตินะคะเราหางาน งานเกิดจากแรงคูณกับการกระจัด หรือ W เท่ากับ F คูณ S นะคะเมื่อในตัวอย่างนี้ไม่ได้กล่าวถึงความเร่ง แสดงว่าซิกมา F เท่ากับ 0 หรือแรงขึ้นเท่ากับแรงลง หรือ F คือแรงขึ้นเท่ากับ mg คือแรงลงที่กระทำกับวัตถุนะคะ ก็จะได้ว่า F เท่ากับ mg ดังนั้นเราก็จะเอา mg ไปแทนใน F ก็จะได้ว่า mg คูณกับระยะ s คือระยะการกระจัด แต่ในที่นี้เป็นระยะความสูงคือระยะ h นะคะ ก็จะได้ว่าเราหางานได้จาก mgh นะคะ หางานได้จาก mgh เมื่อปล่อยวัตถุขึ้นสูงจากพื้นเป็นระยะ h นะคะ คลื่นที่ตกลงมาพบว่าเกิดงานเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุเท่ากับ mgh นะคะ แสดงว่าวัตถุอยู่สูงจากพื้นเป็นระยะ h เนี่ยมีพลังงาน เพราะว่าสามารถทำงานได้เนื่องจากคำนิยามของพลังงาน คือความสามารถในการทำงานนะคะ เรียกพลังงานเนี้ยว่าพลังงานศักย์โน้มถ่วง ดังนั้นพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือ EP เท่ากับ mgh นะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากหางานก็สามารถหางานได้จาก mgh ก็ได้นะคะ เมื่อมวล m คือมวล มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม G คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะคะ มีค่าเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองหรือถ้าในทางคำนวณจะใช้ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะคะ ค่าโดยประมาณนะคะ H ก็คือความสูง ความสูงมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ และก็ EP ก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ มีหน่วยเป็นจูล เป็นหน่วยเดียวกับงานเลยนะคะ มาพูดถึงความสัมพันธ์ของงานกับพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ จาก เดิมนะคะ จากเดิมวัตถุเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง A ซึ่งอยู่สูงจากพื้นเป็นระยะ h1 ดังนั้นพื้นคือตำแหน่งอ้างอิงนะคะ พื้นคือตำแหน่งอ้างอิง เมื่อออกแรง F นะคะ ดึงวัตถุขึ้น แน่นอนก็จะมี แรง โน้มถ่วงนะคะ ที่ดึงวัตถุลง เรียกว่า mg นะคะ เป็นแรงน้ำหนักของวัตถุ เมื่อวัตถุนะคะเคลื่อนที่ไปได้สูงจากพื้นเป็นระยะ h2 ไปอยู่ที่ตำแหน่ง B นะคะ ไปอยู่ที่ตำแหน่ง B เราต้องหาว่าตำแหน่งตรงนี้มันต่างกันเท่าไหร่ คือ h2 ลบ h1 นะคะ เพื่อหางาน ที่สัมพันธ์กับพลังงานศักย์นะคะ จากสูตรเดียวกันเลยก็คืองานเท่ากับแรงคูณกับระยะกระจัดนะคะ ระยะกระจัด เมื่อแรงก็คือ mg นะคะ คูณกับระยะกระจัดเป็นระยะที่ เป็นความแตกต่างระหว่าง h1 กับ h2 นะคะ ก็คือ h2 ลบ h1 ก็จะได้ว่างานเท่ากับ mg h2 ลบ mg h1 นะคะ หรือสามารถเขียนได้ว่างานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์นะคะ เท่ากับงานเท่ากับ EPB ลบ EPA B คืออะไร B คือตำแหน่ง B A คืออะไร A ก็คือตำแหน่ง A นะคะ จากสมการนี้แสดงให้เห็นว่างานสามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงได้โดยงานที่ใช้ยกวัตถุให้สูงขึ้นนะคะ มีค่าเท่ากับพลังงานศักย์โน้มถ่วงที่เปลี่ยนไป ซึ่งอาจพูดกลับกันได้ว่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงสามารถเปลี่ยนรูปเป็นงานของวัตถุได้เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อกี้คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนาะ ซึ่งเกิดขึ้นกับวัตถุที่เกิดการเปลี่ยนแปลงความสูง หรือเกิดการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะคะ ต่อมาคือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะคะ พลังงานศักย์ยืดหยุ่น เป็นพลังงานศักย์ที่เกี่ยวข้องกับความยืดหยุ่นของวัตถุ เรียกได้ว่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะคะ อย่างเช่นสปริง อย่างเช่นเมื่อเรานำสปริงนำวัตถุไปติดไว้ที่ตรงปลายสปริงดังรูปนะคะนำวัตถุ อันนี้คือวัตถุนะคะ ติดไว้ที่ปลายสปริง หากเราไม่ออกแรงใดๆกระทำกับวัตถุนะคะ วัตถุก็จะอยู่ที่ตำแหน่งสมดุล ตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่งสมดุลนะคะตำแหน่งสมดุล หรือว่าจุดสมดุลนะคะณจุดนี้วัตถุจะไม่มีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเลยนะคะหากเราดึงสปริงหรือว่ากดสปริงให้ยุบเข้าไปยกตัวอย่างเช่นข้อนี้นะคะก็ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการออกแรงกดสปริงให้ยุบเข้าไปเป็นระยะ S นะคะเป็นระยะ S นะ ยุบจากนั้นสปริงก็จะเด้งออกซึ่งการเด้งกลับมาก็จะเด้งห่างจากจุดสมดุลเป็นระยะ S เช่นเดียวกันนะคะเราเรียกพลังงานที่สะสมอยู่ในนี้เรียกว่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะคะดังนั้นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเนี่ย หาได้จาก1/2 KS ยกกำลัง2 K คืออะไร K คือค่าคงที่ของสปริงสปริงที่ทำจากวัตถุต่างชนิดกันจะมีค่าของสปริงค่าคงที่ของสปริงที่แตกต่างกันเป็นค่าความยืดหยุ่นนะคะหรือเราเรียกว่าค่านิสปริง มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะคะ S คืออะไร S ก็คือระยะที่เรากดหรือเราดึงสปริงออกมานะคะจากตำแหน่งสมดุลมีหน่วยเป็นเมตรนะคะซึ่งเขาบอกว่าค่าคงที่ของสปริงเนี่ยสามารถหาได้จากแรงหารด้วยระยะนะคะแรงหารด้วยระยะ ดังนั้นจาก EP เท่ากับเศษ1/2 KS กำลัง2นะคะเมื่อ K เนี่ยสามารถหาได้จาก F ส่วน S เราก็เอา F ส่วน S เนี่ยไปแทนใน K ก็จะได้ว่า EP เท่ากับเศษ1/2 F ส่วน S คูณกับ S ยกกำลัง2 S ยกกำลัง2 S ตัด S เหลือ S เดียวดังนั้น EP นะคะสามารถหาได้จาก เศษ1/2 F S ก็ได้นะคะก็ได้ดังนั้นถ้าจะหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นสามารถหาได้จากสูตรนี้ก็ได้หรือสามารถหาได้จากสูตรนี้ก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้นะคะโจทย์กำหนดอะไรมาให้ เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะเด็กๆมาดู ตัวอย่างของโจทย์นะคะ โจทย์ข้อนี้ บอกว่าให้หาพลังงานศักย์ของ A แต่เราจะมาดูว่าโจทย์ข้อนี้กำหนดอะไรมาให้เขาบอกว่ามวล A ขนาด10กิโลกรัมกำหนดมวลมาให้นะคะสัญลักษณ์คือ M อยู่สูงจากพื้น1เมตรกำหนด h มาให้ h ก็คือความสูงที่อยู่สูงจากพื้นจงหาพลังงานศักย์ของ A แสดงว่ากล่าวถึงความสูงพลังงานศักย์นี้คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ จึงหาได้จาก EP เท่ากับ mgh นะคะ EP เท่ากับ mgh เมื่อ EP นะคะเมื่อ EP ก็แทนค่าไปเลย m ก็คือ 10 กิโลกรัมนะคะ g ก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง มีค่า 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองหรือใช้ค่าประมาณในการคำนวณ เวลาคำนวณก็คือ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะคะ h ก็คือความสูง 1 เมตรนะคะ จึงได้ว่า EP หรือพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยเท่ากับ 100 จูลนะคะ เท่ากับ 100 จูล ตอบ 100 จูลนะคะ ข้อที่ 2 บอกว่ามวล B ให้อะไรมา โจทย์ข้อนี้ให้มวลมา อยู่สูงจากพื้น 1.5 เมตร ให้ความสูงมา โจทย์ถามหาเหมือนกันเลยคือถามหาพลังงานศักย์ของ B ดังนั้นพูดถึงความสูงคือพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็จะใช้สูตร EP เท่ากับ mgh นะคะ แทนค่าลงไป แทนค่าลงไป m คือ 5 กิโลกรัม g คือ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง และ h ก็คือ 1.5 เมตรนะคะ h ก็คือ 1.5 เมตร 10 คูณกับ 1.5 เป็น 15 15 คูณกับ 5 เป็น 75 จูลนะคะ เป็น 75 จูล ดังนั้น EP หรือพลังงานศักย์โน้มถ่วงข้อนี้ก็ตอบ 75 จูลนะคะ 75 จูล มาดูข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 บอกว่าสปริงตัวหนึ่งมีความยาวปกติ สปริงตัวหนึ่งมีความยาวปกติ แสดงว่าที่ตำแหน่งสมดุลเนี่ย ปกติเนี่ยสปริงยาว 1 เมตรนะคะ มีค่านี้สปริง ค่านี้สปริงคือค่า K นะคะ คือค่า K ต่อมานะคะ ถูกแรงกระทำทำให้ยืดออก และมีความยาวเปลี่ยนเป็น 1.2 เมตร อันนี้คือความยาวที่เปลี่ยนแปลง แสดงว่าระยะที่ยืดออกมาคือระยะยืดเนี่ย ระยะยืดหรือว่า S เนี่ย ยืดออกมาได้ 0.2 เมตรนะคะ เพราะว่าจากเดิมคือ 1 เมตร ยืดออกมาได้ 1.2 เมตร แสดงว่าระยะยืดจริงๆ คือยืดได้ 0.2 เมตรนะคะ โจทย์ข้อนี้ให้ถามหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่น จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเนี่ย เราเรียนมาเมื่อกี้หาได้จาก1ส่วน2 kh ยกกำลัง2หรือ1ส่วน2 fs นะคะเราก็เขียนไว้ เอ๊ะ ใช้สูตรไหนดีนะ1ส่วน2 kh ยกกำลัง2หรือ EP เท่ากับ1ส่วน2 fs ดีนะ โจทย์ข้อนี้กำหนดอะไรมาให้ โจทย์กำหนด k มาให้โจทย์กำหนด s มาให้ ดังนั้นใช้สูตรที่ 1 นะคะ ก็จะได้ว่า EP เท่ากับเศษ1ส่วน2 KS ยกกำลัง2นะคะ แทนค่าลงไปเลย1ส่วน2 K ก็คือ 100 นิวตัน เมตรนะคะ นิวตัน ต่อเมตรS ก็คือ ระยะที่ยืดออกมานะคะ เป็นความแตกต่างจากที่ยืดออกมาจากตำแหน่งสมดุลก็คือ 0.2 เมตรนะคะ ยกกำลังสองด้วยเด็กๆยกกำลังสองด้วย 0.2 ยกกำลังสองก็จะเป็น 0.04 นะคะ ก็จะเป็น 0.04 2 ตัดกับ 4 นะคะ ก็คือเหลือ 0.02 0.02 คูณกับ 100 นะคะ คูณกับ 100 ก็จะได้ว่า EP เท่ากับ 2 จูลนะคะ 2 จูล 0.2 คูณกับ 100 เท่ากับ 2 จูลนะคะ ตอบนะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อต่อมาคือกล่าวถึงเรื่องของสปริงสปริงแสดงว่าเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่น เมื่อออกแรงกระทำ100 นิวตันทำให้ยืดได้ 0.5 เมตร ก็คือระยะ S ยืดออก หากเปลี่ยนแรงกระทำเป็น 200 นิวตัน ขณะนั้นสปริงจะมีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นกี่จูลนะคะ จะมีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นกี่จูล ถ้า 100 นิวตันเนี่ยจะยืดได้ 0.5 เมตร หากเปลี่ยนการกระทำเป็น 200 นิวตัน ขณะนั้นสปริงจะมีความยืดหยุ่น จะมีค่ากี่จูลนะคะ จะมีค่ากี่จูล เราก็จะมาหาเลยนะคะ มาหาจาก อันดับแรกต้องหาก่อน ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานจากเดิมเนี่ยออกแรง 100 นะคะ จะยืดได้ 0.5 แต่ถ้าออกแรง 200 แสดงว่าต้องยืดได้มากกว่าเดิมนะคะ เราจะหาระยะยืดของตัว100ตัว 200 นิวตันเนี่ย จาก F จากสมการนี้นะคะ K เท่ากับ Fs จาก K เท่ากับ Fs แสดงว่ามันเป็นสปริงตัวเดียวกัน เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนสปริงแต่เปลี่ยนแรงเฉย แสดงว่าต้องมีค่า K เหมือนกันนะคะ สปริงตัวที่1เนี่ย สปริงตัวที่1โจทย์บอกแรงมาว่าออกแรง 100 นิวตันยืดได้ 0.5 เมตร เราจะมาหาค่า K ของสปริงตัวที่1นะคะ จาก K เท่ากับ Fs เพราะว่าค่า K จะเหมือนกัน ค่า K จะเหมือนกัน ไม่ใช่สปริงตัวที่1นะคะ สปริงที่ออกตัวที่ออกแรง 100 นิวตันนะคะ ตัวที่ออกแรง 100 นิวตัน เพราะว่าเป็นสปริงตัวเดียวกันเนาะ จะใช้คำว่าตัวที่1กับตัวที่2ไม่ได้หาค่า K ของสปริงตัวนี้จะได้ว่า 100 นิวตันหารกับ 0.5 เมตรนะคะ ดังนั้นค่า K ก็จะเท่ากับ ครูใช้การเลื่อนจุดนะคะ เลื่อนไป 1 ตำแหน่ง 5 2 เป็น 10 ก็จะเท่ากับ 200 นะคะ มีค่า K เท่ากับ 200 แสดงว่าสปริงที่ออกแรง 200 นิวตันก็มีค่า K เท่ากัน เอ๊ะ ถ้าออกแรง 200 นิวตันเนี่ย จะยืดออกได้เท่าไหร่นะ จะยืดออกได้เท่าไหร่นะ ก็หาจากสูตรเดิมคือ K เท่ากับ F ส่วน S เราก็แทนค่าไปนะคะ K คือค่าคงที่สปริง และ 200 นะคะ จะหาจากตัวนี้มาเนาะ F ก็คือระยะที่เป็นแรงที่ใช้ยืดสปริงเท่ากับ 200 หาว่า S มีค่าเท่าไหร่ ก็จะได้ว่า S มีค่าเท่ากับ 1 เมตรนะคะ 1 เมตร 200 หาร 200 ก็เป็น 1 เนาะ ดังนั้นพอได้ออกมาแล้วว่า S สปริง 200 นิวตันเนี่ย ออกแรง 200 นิวตันเนี่ย ยืดได้ 1 เมตรนะ ยืดได้ 1 เมตร ดังนั้นก็จะหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นได้จาก EP เท่ากับเศษ1ส่วน2 F S นะคะ ใช้สูตรนี้ก็ได้ หรือใช้เศษ1ส่วน2 KS กำลัง2ก็ได้นะคะ ถ้าใช้สูตรนี้ EP เท่ากับเศษ1ส่วน2 F ก็คือออกแรง 200 นิวตัน ยืดได้ 1 เมตรนะคะ 2 ตัดกับ 2 ก็จะได้ว่า EP เท่ากับ 100 จูลนะคะ ได้พลังงานศักย์ยืดหยุ่นเท่ากับ 100 จูล อันดับแรก 1 พิจารณาว่าเป็นสปริงตัวเดียวกัน แสดงว่าค่าคงที่หรือค่า K เนี่ยต้องเท่ากัน เมื่อโจทย์บอกว่าตัวที่ 1 ออกแรง 100 นิวตัน ยืดได้ 0.5 เมตร ไปหาค่าคงที่สปริงก่อน จากนั้นไปดูซิว่า ค่าคงที่สปริง 200 นิวตัน ออกแรง 200 ค่าคงที่สปริง 200 นิวตัน ต่อเมตรเนี่ย ออกแรง 200 นิวตันเนี่ย จะยืดได้เท่าไหร่ ปรากฏว่ายืดได้ 1 เมตร พอได้มาแล้วเอามาหาค่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะคะ เอามาหาค่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็จะได้เท่ากับ 100 จูลนะคะ 100 จูล และข้อสุดท้ายนะคะ โจทย์ กล่าวถึงสปริงอีกแล้ว แสดงว่าเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่น สปริงตัวหนึ่งมีค่านี้ ค่านี้ก็คือค่าคงที่สปริง เท่ากับ 500 นิวตันต่อเมตร 500 นิวตันต่อเมตร เมื่อดึงสปริงให้ยืดออกเป็นระยะทาง 10 เซนติเมตร 10 เซนติเมตรต้องแปลงให้เป็นเมตรนะคะ 10 เซนติเมตรก็คือ 0.1 เมตรนะคะ ออกแรงดึงสปริง เท่าใด ออกแรงดึงสปริงเท่าใด โจทย์ให้ระยะมา 0.1 เมตร โจทย์ให้ค่าคงที่มา ถ้าจะหาแรงดึงสปริงก็หาจาก K เท่ากับ F ส่วน S นะคะ ต้องการหาแรงดึงเอา K กับ S ไปคูณกัน ย้ายไปคูณกันซะ ก็จะได้ว่า F เท่ากับ K ก็คือ 500 500 คูณกับ S ก็คือ 0.1 ก็จะได้แรงเท่ากับ 50 นิวตันนะคะ 50 นิวตัน จบแล้วในเรื่องของพลังงานศักย์โน้มถ่วงและพลังงานศักย์ยืดหยุ่น ให้เด็กๆกลับไปจดลงในชีตนะคะ แล้วก็ทบทวนก่อนสอบปลายภาคนะคะ